สองปุกนี่ประมาณ คันเป็นเงินบาทกะประมาณ 10 กว่าบาทเนาะ ประมาณ 15 16 บาท สองตุก
15 บาท
ตอนนั้นก็ 10 ตอนนั้น
นั่นถุง 10
ตัวนี้ถุง 10 บ่ตัวนี้
ได้
โอ้ คันช่วงหน้าแล้งนี่
ได้ ขายได้
เพราะว่าคันช่วงหน้าแล้งมันก็กว่าแล้วถุง 10 บ่
แม่นน่ะ
ถุง
เขากว่า แต่บ่ เขาบ่กว่า
ถุง
คือฮอดแต่ตอนนี้นี่แหละ
บ่ฮอดบ่
มันบ่ฮอดบ่
ปิดเปิดเอาสายตัวไหนออกมากะหนีบสองเทื่อหนีบไป แม่ได้น้ำลูก งับประตู
เจ้าก็หาสายไฟมาต่อเอา
อันขาดอันนึง
สายไฟมาต่ออีก นี่ตัด นี่ก็ตัดต่อเอา มันมี เนาะ พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปเปิดภาพมาตอนนี้กะเด้อเนาะ ไปมันคุณ <laughs> อยู่เฮือนสแตลพี่น้องเอ้ย ลงมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ลงมาแต่พะลานเนาะ ก็ได้มาแวะเยี่ยมสแตลเพิ่นก่อนพี่น้อง เยี่ยมยามถามข่าวก่อน คือจังว่าเห็นในคลิปคือจังว่าเอาลูกชายมาอยู่นำแหละบ่ หรือจังใดเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่สองคนแม่ลูกก็คือสิเหงาหั้นแหละเนาะ ก็เลยเอาลูกมาอยู่นำบ่ คือว่าเว้าตอนนั้นคือว่าลูกบ่มาบ่ บัดนี้มาแล้วบ่ หรือจังใดเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไลคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเข้าไปหาสแตลก่อน พู้ พี่น้องเอ้ย พี่ชัยแล่นมาเลย มาแต่ไสเฮ้ย โอ้โห โอ้โห สแตลเพิ่น แปลนเติบอยู่นี่เนาะ สะอาดดีนี่ เอ้า
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกมาแต่ไสอีกนี่
ได้แล้ว ไปเฮิงโพด
เนาะ โอ้ กลับมาบัดนี้จนมีลูก
ลูกสาวดิ
โอ้ย สบายดีเด้อลูกสาว
ลูกสาว
มาแต่ทางไหนบ่ไล
นะ มาแต่เฮือนนะ โดย สบายดี สบายดี
โอ้
โดย ไปทางไหนนี่นี่จ๊ะ
บ่ได้ไปทางใดแล้วมาหาสาวแต๋วก่อน บ่ได้ไปทางใดช่วง
โดย
จ้างงามจ้างงาม
ทางตันในเรื่อง
ทางตัน ตันใช่
ไปทาง ใดก็มีแต่ขี้ตม
ทางนี้ทางนี้ก็เจาะเลย
<laughs> ไปทางใดก็ขี้ตมลายมาไล่
ลายลายยามนี่โอ้ขี้ตม ลายเลย ข่าวว่านเทอมไอ้พลานไหนแห้งนะ อันแบบว่าอัน นั่นเองก็โอ้ลำบากขนาดเลย
มวยได้เย็นบ่
มาไปทางใดทางเจ้า
มวยได้เย็นบ่
ค่อยก็ อยู่แถวพลานไหนก็
อื
ขึ้นเหนือนำ
ม
ไปไปมาๆอยู่นี่นะ
อืม
ไป พลานก็คันฝนตกนี่ก็โอ้เขาลำบากขนาด
แม่นอยู่มันทางมันเปื้อน
รถจักรข่อยจนมุ่นหมด
<laughs>
ไปส่วนหลายไปรถจักรนะไปง่ายแน่คันไปรถใหญ่ก็ลำบากแน่
อันนี้นะคะบ่ได้เนาะลำบาก
น้อยลำบากแต่ว่ารถบอดี้แล้วก็เข้าอยู่แต่ว่าก็เสี่ยงเข้าไปและครัวก็ ยุกเยะยุกเยะยุกเยะอยู่เลิกลาดไปนะ
เออประเนี่ยเนาะ บ้านได้ฉันเจ้าไป
บ้านเทิม
บ้านเทิม
น้อยเทิมน้อยเทิมใหญ่
อืม
ตอนนี้ก็เฮ็ดเฮือนให้น้องพันธุ์เพิ่นอยู่
อืม
กำลังเฮ็ดเฮือนให้น้องพันธุ์ บ่ได้ไปบ่ซะบ้านนั้นยังบ้านทางบ้านน้องเบยน้องหยัง
บ่ได้ไปแล้วบ่ได้ไปแม่นแต่
บ่ได้ไปแล้วอ๋อ
ยกเลิกตะกี้ก็บ่ได้ไปเลย
โอ้
มัน
น้อยเด้อ
ทางนี่จากทางอยากเข้าไปมันเศร้ากว่าลากบ่ไล่บ่ไหว้
น้อย โอ เห็นอยู่ที่ว่าทั้งเขาว่าแซนไปที่ว่าห้ามรถข้ามน้ำข้ามหยังบ่
แม่นนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
ข้าหันไปข้ามน้ำยังไคเนี่ยบัดนี้จากข้ามน้ำไปพุ่นอีกบัดนี้ก็ว่าไกล
โหด น้อย
นั่นแหละคอยก็หามรถไปคือกัน คอยไปฮอดหันแล้วคอยไปบ่ได้ก็ลงมา
<laughs> เอ
คอยก็ได้
อ
เพราะว่าคอยบ่เอารถจักรไปเด้
น้อย น้อย
มันอันตราย
ลำบากพี่น้องในช่วงหน้าฝนนี่ก็ลำบากแน่เนาะ
ก็เลยบ่ได้ไปใส่
เฮาก็หาสิลงมาเมื่อวานนี้
อืม
ลงมาเมื่อวานนี่ก็และพังเบิ่ง มือสองมือ
ขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก
เป็นเพื่อนน้องพันธุ์กับเพื่อนไผช่วง
เพื่อนน้องพันธุ์อยู่พะลานเนี่ย
อืม
แต่ว่าอยู่ทางเหนือก็ ยังอยู่ยังบ่ทันมีเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มซื้อดินซื้อหยังให้ทางน้องออยอยู่
โอ้
ก็ถ้าเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิบุญวาสนาได้เฮือนได้ซ่านบ่เนาะ
อืมอืม อืมขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเพิ่นแหละเนาะ
บุญวาสนา โดยแม่น
เออใช่เราคิดเจ้าไปมันมีแต่ผู้ชายมันก็สบาย
โดย โดยก็สำบายอยู่บ่ได้บ่สำบายก็นำตัวนี้แหละ
โดย มันถงว่า
น้ำทงนี่แหละ
<laughs>
บ่สำบายนำตัวนี้แหละคันว่ามีตัวนี้แหละโอ้ไปทางไหนก็สำบาย
สบายว่าเนาะเสาห้องอยู่เนาะ
โดยเช่าห้องก็คืนละ 200,000
เดือนเท่าไรคืนเท่าไร200,000บ่
200,000คันห้องแอร์แบบว่าเตียงคู่เตียงหยังก็250,000 300,000
เออ อื ม
แพงเดี๋ยวนี้ หนักอยู่ทางเหนือ แต่ว่าอยู่พะลานนี่กะ
ถืออยู่
ค่าห้องกะยังย่อมเยาอยู่
แต่ยังไข้ในน้อยๆ
แต่ว่าห้องพัดลมนะเป็นคืนละแสนคัน
พัดลมก็นอนแล้วข่อยไปยังนอนพัดลมข่อยหนาว
แม่น แม่นคันห้องแอร์นี่
ก็ประหยัดเงินแน่
แม่นประหยัดเงินห้องแอร์คืนละ150,000
ขันเอาพัดลมมาแสนนึงเนาะ
แม่นคันพัดลมน่ะแสน
หักไปหาซีไปค่ากับข้าวเนาะ
ดอย
<laughs> ข่อยไปสารวัตรข่อยก็ยังงันนอนห้องพัดลมคือกัน้
โอ ดอยกะยามนี่กะมันบ่ฮ้อนปานใดกะห้องพัดลมก็โอเคอยู่
เว้าคือข่อยดอกเนาะบัดพอดึกๆมาแล้วก็ปิดหั้นนะข่อยเลยว่าเอาพัดลมดีกว่าว่าประหยัดเงินน้ำถงเฮาแน่หั้นนะ
ดอย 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 คันว่าฮ้อนๆนี่ก็ป๊าดโธ่ อยาก
ก็จังเอามันเนาะ
คิดหาห้องแอร์พุ่นละ
<laughs> เอาสันคุยกับสาวแตวเด้อโดยโดย
โดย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 สบายดีเด้อเนาะ
โดย
โดย สิออกเมื่อแล้วบ่
ปล่อยนะยัง
อ๋อ โดยปลูกมาแต่ขายยังฮะ
ขายน้อย
ขายหน่อไม้
เด้ให้ข่อยซื้อแม่งยังอ้วนเอียดอ้วนเอียดอยู่
แมง
แมง
นี่
แมงคาม
ยังแมง
แมง
จัก
ยัง
แมงคามบ่
แม่ งยัง
โอ้แมงคามบ่เท่าไรนี่นะ
คาม
9,000
เอาค่ะ
ข่อย
20,000บ่นี่นะ
10,000บ่ได้บ่ได้แล้วอ่ะข่อยก็เลยซื้อไปซื้อก็บ่ได้กินดอก
โอ้โห20,000
ขอโทษว่าน้อยที่ ก็บ่ได้กินนะ
มันจะบ่ได้กินบ่แมง
ข่อยเจ็บแขวไปกินบ่ได้
โอ้ค่อย
เจ้าได้เคยกินบ่
โอ้กินได้แมงแซ่บได้
ข่อย ซื้อข่อยซื้อเมื่อให้ป้าซื้อ ข่อยน่ะเคี่ยวบ่ได้ดอกเคี่ยวกินแต่น้ำมันแหละ
มักอยู่แมง ขอดไว้ดีๆมัน
จะได้ก็ออกอีกแล้วค่ะบ่ได้ปิดตีนมันเนาะ
ขาดไปเด้อ ได้อยู่ด่างถุงยางได้ช้อนอยู่ เอ้าจังหน่อยสิลืม
<laughs> อยู่บ้านนี่แหละ
<laughs> ลืมเอาเมื่อขัวนี่นะเสียแต่ นะ ใช้คือเห็นว่าเอาลูกชายมาอยู่นำบ่
นะ
อยู่เฮือนบ่
มีเพื่อน บ่มักปาก
บ่มักปะ เพิ่นก็อยู่เพิ่นบ่ได้อยากเมื่อบ่
บ่วันจันทร์เมื่อ
มันจันทร์เมื่อ
เนาะ
เพิ่นมาอยู่ได้จักมื้อนะ
กะสองคืน
สองคืน เพิ่นก็ปะกระเบ้านำอยู่บ่จัง
เป็นซั่นหั้นแหล้ว มันขี้อายแน่
ขี้อาย ยังตัว
นั่ง
เอ้าหาลูกแล้วหาหลานนะบัดนี้เอ้า
<laughs> มาหาหลาน
ใช่น้องน้อย
เสียแล้วไปแล้วบ่เห็น
เอาไปหาน้องน้อยก่อน
พ่อมันเอาไปอะดิ พ่อมันมาเอา
พ่อแล้วพ่อมาเอาแล้ว
เอาเด้อ
บ่าวแล้วบ่าวต้องใส่มาเอาไปอยู่บ้านเรา
ให้น้องในเด้อน้อง บ่มา
บ่ออกมานั่งเลยบ่บ่ออกมาเลยบ่
บ่
ໃຊ້ຄືວ່າຊິອອກໄປທົ່ງບໍ່?
ຢາກໄປຢູ່.
ຢາກໄປຢູ່. ແລ້ວຊິໄປມື້ໃດ?
ຫາລົດພາລາວໄປແນວໃດ?
ໄປບໍ່?
ຖ້າໄກເດ ທາງກໍຍາກ ເພື່ອຊິຮອດນາ ຂຶ້ນທາງນີ້. ຄັນຍ່າງນະໄດ້ຢູ່ ຄັນຂີ່ນະຍອມ.
ຂະໜາດຂີ່ລົດຈັກຍອມເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເດ.
ທາງມັນຍາກໄປທາງນີ້. ເອົາໄປຂຶ້ນໄປນີ້ໄດ້ຢູ່ ໄປໄດ້ຢູ່.
ໄປຢູ່.
ຊິໄປຄຸຍເລື່ອງທີ່ຊິເຮັດອັນນີ້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຫັນທາງສະບຸນເພິ່ນມາແຈ້ງແດ່ວ່າ ຄັນປະຕູ ຄັນພໍ່ເຈົ້າລາວຊິເຮັດແຫຼະ ເພິ່ນຊິເຮັດໃຫ້ເນາະ. ຊິເຮັດໝ່ອງໃດບັດ?
ບ່ອນເກົ່າ.
ໝ່ອງເກົ່າ. ໂດຍ. ທາງມີຕູ້ເພິ່ນໃຫ້ເຮັດຢູ່ບໍ່?
ເຮັດ.
ຖາມແລ້ວ ຖາມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຖາມແລ້ວ ຫຼາຍເທື່ອຖາມ.
ຫຼາຍເທື່ອຖາມແລ້ວ ເພິ່ນວ່າເຮັດໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດຢູ່ໝ່ອງເກົ່າເນາະ.
ບ່ອນເກົ່າ. ບ່ອນອື່ນກໍບໍ່ຢູ່ ຢູ່ບ່ອນເກົ່າ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າທັນໄດ້ຖາມທາງພໍ່.
ແມ່ນ.
ລາວຢູ່ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ແມ່ນໄປວຽກບໍ່? ມື້
ເສົາອາທິດກໍຢຸດ.
ມື້ວັນເສົາວັນທິດຢຸດເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນໄປກໍໄປມື້ນີ້ແຫຼະ ຄັນໄປມື້ວັນຈັນນີ້ຊິບໍ່ພໍ້ລາວ.
ກໍຢາກໄປຢູ່. ຫາໝູ່ໄປ. ໄປບໍ່ເຈົ້າ? ໄປບໍ່? ໄປເປັນເພື່ອນນະ ພາກັນຍ່າງເປັນເພື່ອນນະ.
<laughs> ຍ່າງຮອດໂຄກ
ໄປບໍ່?
ຮອດໂຄກ
ໄປນຳ
ໄປ
ຮອດໜ້າໂຄກຕິ.
ຂ້ອຍຊິພາໄປພຸ້ນລະ ຍ່າງລັດດົງລັດປ່າ.
<laughs> ຍ່າງລັດໂຄກໄປບໍ່?
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າຄົນ
ຫ້າຄົນ ຫ້າຄົນ. ແລ້ວກໍເກັບເຫັດນຳ. ເຫັດອອກ ໃຊ່ວ່າເຫັດອອກໄດ້
ເຫັດດິນອອກ.
ບໍ່ ຂ້ອຍລົງໂຄກ
ລົງໂຄກ
ຂ້ອຍຜູ້ດຽວພໍໄປ.
ກໍບໍ່ໄດ້ໄກເນາະ ໃກ້ໆ.
ກໍບໍ່ໄດ້ໄກ ກໍໄກເຕີບ ແຕ່ວ່າ
ຂີ່ລົດໄປ
ວິດນາປະເຕຍ.
ກໍຍ່າງ ແລ້ວກໍຍ່າງໄປນຳໂຄກ ຫາເຫັດໄປນຳ.
ຫາເຫັດເລີຍ.
<laughs>
ລັດດົງລັດປ່າຫາເຫັດໄປນຳ.
ໄປເລີຍບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິໄກປານໃດ ຫາຍ່າງຫັ້ນນະ.
ຢູ່ບ້ານນ້ອງພັນນີ້ເຫັດອອກກໍໄດ້ ເຫັດດິນເຫັດຫຍັງ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍອອກຄືກັນ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍອອກບໍ່?
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ດຽວຈັ່ງໄປ.
ໄປບໍ່ແມ່? ໄປບໍ່?
ໄປ ໄປທາງໃດ ຍ່າງລັດໄປທາງໃດ?
ຍ່າງລັດນະ.
ໄກເດ້
ຂ້າມຫ້ວຍໄປນາ ປູດໂຄກໂຄກພຸ້ນແລ້ວ ໄກ.
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຮອດບໍ່?
ມັນບໍ່ນັບເດ້ຊົ່ວໂມງ.
ຂີ່ລົດຈັກ
ໄປກັບກໍ ໄປກັບກໍລະດັບ 4 ພຸ້ນແຫຼະ.
4 ຊົ່ວໂມງ.
ແຕ່ວ່າລາວບັດຢູ່ໂຄກເນາະ ຢູ່ແບບ
ໂຄກ
ໄອ້ລົດຈັກບັດ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ລົດຈັກຄັນດຽວນະ.
ພາກັນຍ່າງໄປເລີຍແຫຼະ.
ຍ່າງເອົາ ຄັນຊິໄປ.
ໄປ.
ລົດໄຖເດ້ ໄປບໍ່ຮອດບໍ່?
ເອົາລົດໄຖໄປບໍ່?
ລົດໄຖຫັ້ນຮອດ.
ລົດໄຖ
ລົດໄຖຮອດຢູ່ ຂ້ອຍຊິໄປນຳຢູ່.
ໄປບໍ່?
ລົດຈັກນີ້ ຄົນລົດຍ່າງນີ້
ລົດໄຖກໍຢູ່ນາຜູ້ ເຈົ້າຊິຍ່າງຮອດນາ ຂ້ອຍກໍໄກເຕີບນີ້.
ຂ້າມຫ້ວຍໄປອີກເນາະ.
ຊິລອງມາຢູ່ ແລ້ວຂ້ອຍຊິລ້ຽວຫາເຫັດນຳທາງ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫາເຫັດແລ້ວ ຂີ່ລົດໄຖ ໂອ້ຍເນາະ.
ຂະໜາດເຂົາກໍໄປຫາໃນໂຄກຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ ມັນຢາກຂີ່ລົດໄປຍາກຄໍມັນ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຫາເຫັດແລ້ວ.
ຫາບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເອົາ ກະຕ່າງຫາເຫັດມາກິນແລງນຳ.
ພວກຂ້ອຍໄປທາງຕະຫຼາດດົງນະ ມື້ລະຂ້ອຍຊື້ເຫັດມາ ປາດໂທ້ ໂລ 70 ພັນ 3 ໂລ 200,000 ນະ ກິນຕົ້ມຖົງຢາງແດງ.
ເລີຍ ເອົາ ມື້ວານນີ້ກັບເຂົາວ່າຍາວເພິ່ນຊື້ກະປູແດງ.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ມັນນະ ມັນຄັກນະ ກະປູແດງ.
ຊິຮອດຍາມກ່ຽວເຂົ້າ ມັນ
ມີໄຂ່ ບາງໂຕກໍມີໄຂ່.
ເອົາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເດີ.
ປະຕູອັດບໍ່ໄດ້ ເອົາກະຖາງຢູ່ເອົາ.
ເອົ້າ ຄືວ່າອັດບໍ່ໄດ້?
ຈັກ ມັນຜຸມັນພັງ.
ມັນລັອກໄວ້.
ໂດຍ.
ອັນປະຕູມັນບໍ່?
ຄືວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ໜັກນະ.
ມັນເປັນຢາງເດ້.
ມັນບາງນະ. ມັນເປັນຮູແລ້ວມັນບາງ ມັນ
ແຕກ
ມັນແຕກອອກມາ.
ເອົາ ດຽວຈັ່ງໄປຖາມ
ກິນເຂົ້າກ່ອນ
ເລື່ອງລາວລາຍລະອຽດນຳເພິ່ນ ນຳພໍ່ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກໍຊິເລີຍນາບ່າວລອງເນາະ ບ່າວລອງ
ຢູ່ໃກ້ກັນ
ຕິດກັນ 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 ແມ່ນ ຕິດກັນນັ້ນນະ.
ມື້ນີ້ບໍ່ທັນກິນເຂົ້າ ກິນໝີ່ຜູ້ລະຫໍ່.
ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ກິນໝີ່ຜູ້ລະຫໍ່ແຕ່ລະຄົນ.
ຍັງບໍ່ເບິດບໍ່ໝີ່?
ຍັງ ປະຢັດໄວ້ຢູ່.
ປະຢັດ ໂອ້ ປະຢັດເປັນເນາະເຈົ້າເນາະ.
ເປັນແລ້ວ.
ໝູໄດ້ເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ໂອ້ ເນາະ ຖືວ່າ
ເຕີບໜຶ່ງຢູ່ເນາະ.
ໄດ້ເຕີບຢູ່
ກໍຄືວ່ານະ ສອງຄົນເນາະ.
ໂອ້ ວ່າແກງໜໍ່ໄມ້ກໍ 10 ມື້ ອ່ອມຂີ້ເຫຼັກກໍ 10 ມື້.
ກິນບໍ່ໄດ້
ອັນນັ້ນມັນຈຶ່ງບໍ່ໝົດ.
ອັນແກງເທື່ອດຽວນະ.
ໂດຍ.
ກິນໄດ້ 10 ເທື່ອ.
ໂດຍ. ຂີ້ເຫຼັກຕັ້ງແຕ່ບຸນພຸ້ນຫາກະໝົດເມື່ອວານນີ້.
ວ່າດອກ ກິນໄດ້.
ອັນນັ້ນກໍປ້າບຸນວ່າໃຫ້ຂ້ອຍຖິ້ມ ກໍເລີຍເສຍດາຍ ກິນຊ້ຳ
ເນາະ. ຂ້ອຍກິນນຳບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຍອມເລີຍ.
ອັນແກງຂີ້ເຫຼັກ ແກງເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ກິນ 10 ເທື່ອເນາະ. ກິນນຳບໍ່ໄດ້ດອກຂ້ອຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເວົ້າຈາກໃຈເລີຍນະຂ້ອຍ. ແຕ່ຂ້ອຍກິນນ້ຳເທື່ອນີ້ ຂ້ອຍກໍຍັງ ຂ້ອຍກິນຕອນເຊົ້າ ຊິໃຫ້ຂ້ອຍກິນຕອນທ່ຽງກັບຕອນແລງອີກນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວຂ້ອຍນະ ເວົ້າ
ແລ້ວເຮົາກໍ ມື້ນີ້ເຮົາຈ້ຳຂີ້ເຫຼັກ ມື້ອື່ນເຮົາກໍຈ້ຳໜໍ່ໄມ້ ມື້ຮືເຮົາກໍຊຸບໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍອີກມື້ໜຶ່ງກໍຊຸບດອກໝາກລິ້ນໄມ້ ເຮົາກໍກິນແນວນັ້ນ. ໄວ້ທາງຊິກິນຄູ່ມື້.
<laughs> ໂຍ ຢ່າວ່າເຊົ້າກໍອັນ
ເຊົ້າກໍ
ແກງຂີ້ເຫຼັກ ແລງກໍຂີ້ເຫຼັກ.
ບໍ່
ໂຍ ໄຫວແລ້ວຂ້ອຍ.
ໄດ້ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ລາວກໍປະຢັດ.
ເງິນຍັງຫາຍາກຢູ່ນີ້.
ປະຢັດກໍປະຢັດໂພດ ເຫັນວ່າກໍໄດ້.
ຊີ້ນໝູວ່າຊິໃຫ້ຮອດຍາມກ່ຽວເຂົ້າ.
ປະຢັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເດີ
ແຫຼະ ຖ້າຂ້ອຍຢູ່ໜ້ອຍຄົນ.
ໃຊ່ ຄືຈັ່ງວ່າຊື້ລົດຊື້ລາງນະ.
ຄືວ່າ
ເຊື່ອງໄວ້ຢູ່ຫ້ອງ.
ຮະ ໂອ້
ໄປເບິ່ງບໍ່?
ໃຊ່ເບິ່ງຫະ.
ເຊື່ອງໄວ້ຢູ່ຫ້ອງພຸ້ນແລ້ວ.
ຍີ່ຫໍ້ຫຍັງລົດນະ?
<laughs> ມັນກໍສຽງໄດ້ ເຈຍກຽງເຈຍຄັກແຕ່ຕິ.
ລຸ້ນປະຢັດນ້ຳມັນບໍ່? ໃສ ອໍ ນີ້ບໍ່ລູກຊາຍນະ? ສະບາຍດີລະ. ໂອ້ ນີ້ບໍ່?
ນີ້ໄດ້ຂີ່ແລ້ວນະ.
ຂີ່ຈັກເທື່ອເລີຍ?
ເທື່ອໜຶ່ງ ຂີ່ເທື່ອໜຶ່ງ.
ຂີ່ລົດຖີບໄປແລ້ວ ອອກໄປນຳລາວ ຢ້ານມັນເພ.
ບໍ່ ວ່າຊິ ເພື່ອຊິປັ່ນຮອດນາ.
<laughs> ເນາະ ຊື້ລົດມາຢ້ານມັນເພບັດນີ້.
ບໍ່ແລ້ວ ມັນເພແລ້ວມັນຊິຍາກອີກ.
ເອົາໄວ້ປັ່ນອອກໄປຂ້າງນອກເນາະ.
ເອົາໄວ້ໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້.
ເອົາໄວ້ໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້.
ແພງແລ້ວ. ຜູ້ໃຫຍ່ມັນຊື້ໃຫ້ແພງໝົດ.
ເອີ
ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນໝົດ.
ລອຍແຂ້ງລອຍຂາເດ້ ກໍເຖິງວ່າฉัນຊິປັ່ນເພື່ອຊິຮອດອັນນັ້ນເນາະ.
ອໍ ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມບໍ່?
ເລີຍ ໄດ້ 100 ປາຍ.
ນີ້ແຫຼະ.
ເລີຍ.
ຮອດ 100 ແລ້ວບໍ່?
ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນໃນແກັບໜຶ່ງ.
ຕົວນີ້ເຮັດໃໝ່ບໍ່?
ອັນນັ້ນໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ຕົວນັ້ນໜໍ່ໄມ້ເກາະ.
ເອີຍ ຕົວນີ້ໜໍ່ໄມ້ເກາະ.
ເອີ
ໂອ້ ນີ້ເກາະ.
ເອີ
ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ.
ເອີ
ກະປຸກເທົ່າໃດນີ້?
ຂາຍບໍ່ໄດ້.
ຮະ?
ປຸກ 5000.
ປຸກ 5000.
ເອີ
ຄືວ່າຂາຍບໍ່ໄດ້?
ໄວ້ປ່ຽນເຂົ້າ.
ເອົາ ສົມມຸດມີຄົນຢາກຊື້ນະ ເນາະ ເພິ່ນຢາກອຸດໜູນ.
ເພິ່ນຢາກຊື້ກໍຂາຍ.
ປຸກ 5000.
ໂດຍ.
ສອງປຸກ 10,000 ກີບ ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ປະມານສອງປຸກນີ້ປະມານ ຄັນເປັນເງິນບາດກະປະມານ 10 ກວ່າບາດເນາະ ປະມານ 15 16 ບາດ. ສອງຕຸກ
15 ບາດ.
ຕົວນັ້ນກະ 10 ຕົວນັ້ນ.
ນັ້ນຖົງ 10.
ໂດຍ.
ຕົວນີ້ຖົງ 10 ບໍ່ຕົວນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄັນຊ່ວງໜ້າແລ້ງນີ້
ໄດ້ ຂາຍໄດ້.
ເພາະວ່າຄັນຊ່ວງໜ້າແລ້ງມັນກໍກວ່າແລ້ວຖົງ 10 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຖົງ
ເຂົາກວ່າ ແຕ່ບໍ່ ເຮົາບໍ່ກວ່າ.
ຖົງ 20 ຫຼືຖົງ 15 ກໍໄດ້.
15,000.
ເອົາໄວ້ເວລາສຸກເສີນ.
ຄັນໂປຣໂມດແບບຂາຍແລ້ວກໍຊິ
ຖົງນີ້ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 45.
ຫ້າ ຢູ່ພຸ້ນອີກ ຢູ່ນອກພຸ້ນອີກ.
ອໍ ຢູ່ນອກອີກ.
ໂດຍ.
10 20 30 40 50 60 70 80 90 ແສນ.
ລົງໄປພີ່ໂຕ.
150,000.
ເຂົ້າມານຳ ເຈົ້າຂອງເຂົ້າມານຳກະ
ຫາຊິໄດ້ 150,000.
ຫຼາຍແລ້ວ 150,000 ແລ້ວ <laughs> ຫຼາຍມາເປັນ 150,000 ແລ້ວ.
ເອົາເນາະ ຖົງ 10 ເດ້.
ຫົກແມ່ເດີ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄ່ະ. ຫົກແມ່.
150,000.
ອັນນີ້ຫ້າ
160,000.
ອັນນັ້ນ
ພໍດີເປັນ 200,000 ພໍດີເປັນ 200,000. ຕົວນີ້ຮອດບໍ່ 10 ສອງ
ແປດ
ສີ່ ຫົກ ແປດ
ແປດ ຕອນນັ້ນປະມານແປດ.
ພໍດີ 280,000.
ຕຸນໄວ້.
280,000.
ເຮົາຕ້ອງເຫາະ ຄັນມີຫ້ອຍໆໄວ້ເນາະ.
ໄດ້ຫຍັງກິນເຂົ້າ?
ຫ້ອຍໄວ້ໝົດເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຂົ້າຕົ້ມແຕ່ມື້ໃດ?
ຕັ້ງແຕ່ບຸນຫັ້ນແຫຼະ.
ກໍແຕ່ມື້ບຸນພຸ້ນ.
ກໍບໍ່ເປັນພີ່ຊ່າງ ວ່າເຮົາແຊ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ແລ້ວກໍອຸ່ນ.
ຈະອຸ່ນນະບໍ່?
ຕົວນີ້ມັນບໍ່ເປັນຕົວນີ້.
ຮະ?
ໄວ້ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ ຂົ້ວໝາກພ້າວໃສ່ນ້ຳ.
ຂົ້ວໝາກພ້າວໃສ່ນ້ຳ.
<laughs> ຄືວ່າຂົ້ວໝາກພ້າວໃສ່ນ້ຳ ເຮັດຜິດສູດບໍ່ ຫຼືວ່າໃດໆ?
ບໍ່ເປັນເຮັດ.
ບໍ່ເປັນເຮັດ.
ເທື່ອແລກ ເຫັນບໍ່? ມັນກໍເລີຍເປັນແນວນີ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນມັນເສຍແລ້ວບໍ່ ສະແຕວ?
ຈັ່ງຊີ້ນັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍ
ເຂົ້າສາຄູ
ເຂົ້າສາຄູບໍ່ສຸກ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ແຊ່ບໍ່? ຕ້ອງແຊ່ນ້ຳບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແຊ່ ເຮົາຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນເທໃສ່.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ນວດ ບ່ວງເຂົາຫຼົ່ນເອົາ.
ໂອ້ຍ
ສາຄູນີ້ຕ້ອງຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນ.
ເປັນຄັ້ງແລກ.
ຍຸງຕົວໃຫຍ່ແທ້ເວີຍ.
ເອົາໄປເປັນວິຊາ
ຍຸງຫຼາຍແທ້ນີ້.
ໂອ້ ລອງ ໂຕໃຫຍ່ໆ
ລອງຄິດເບິ່ງ ເຈົ້າຕ້ອງຈູດອັນນັ້ນເດີ.
ຊື້ຢາກັນຍຸງມາ
ຢາອູດຍຸງຫະ.
ເຮັດມັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ຄ່າໄຟ.
ບໍ່ 10 ພັນໜຶ່ງ.
ພັນໜຶ່ງກະ ໂອ້ຍ ຍຸງແທ້
ວ່າເວລານອນກາງຄືນນີ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ຍຸງຫຼາຍ ມີໂຕໃຫຍ່.
ເວລານອນກາງຄືນນີ້
ກາງມຸ້ງຢູ່ ນອນຫ້ອງຕົວນັ້ນ.
ເວລານອນນີ້ຍຸງຫຼາຍແລ້ວ ເປັນໄຂ້ເລືອດອອກນີ້. ໂອ້
ອໍ ໃສ່ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ໃສ່ຕົວ
ປະມານແຫຼະເດ້ເຮີ້ຍ.
ຄືຮອດແຕ່ຕົວນີ້ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຮອດບໍ່?
ມັນບໍ່ຮອດບໍ່?
ປິດເປີດເອົາສາຍຕົວໃນອອກມາກະໜີບສອງເທື່ອໜີບໄປ ແມ່ໄດ້ນ້ຳລູກ ງັບປະຕູ.
ເຈົ້າກໍຫາສາຍໄຟມາຕໍ່ເອົາ.
ອັນຂາດອັນໜຶ່ງ.
ສາຍໄຟມາຕໍ່ອີກ ນີ້ຕັດ ນີ້ກໍຕັດຕໍ່ເອົາ.
ມັນມີບໍ່ສາຍໄຟ?
ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າສະວິດມັນບໍ່ມີ ສະວິດຕໍ່.
ບໍ່ແມ່ນວ່າໃຊ້ສະວິດ ເພິ່ນຊິຕໍ່ໄດ້ນີ້ເດ້ ແລ້ວເອົາຫົວມັນ
ນີ້ ຕັດນີ້ແລ້ວກໍຕໍ່ໃຫ້ມັນຍາວຮອດນີ້.
ຈະເປັນບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ດອກ ສ່ຳຕໍ່ນະ <laughs> ໄດ້ຢູ່.
ນີ້ຈະເບິ່ງສາຍໄຟທາງນີ້ ປົດອອກເລີຍ.
ໃຊ່
ແມ່ຫັ້ນໄດ້ນ້ຳ ລູກຫັ້ນງັບປະຕູ
ຂາດເລີຍ.
ຕອນນີ້ນັ້ນແມ່ລືມ. ເວລາຊິສຽບນ້ຳແລ້ວກໍເອົາຕົວນີ້ອອກໄປ.
ນີ້ນະ ຫາສາຍໄຟມາຈັກອັນ ປະມານອັນ
ຄືບໜຶ່ງເນາະ ຄ່າຊອກ
ຕໍ່ເອົາໃຫ້ມັນຮອດ.
ສາຍໄຟມີ
ມີບໍ່ສາຍໄຟ?
ຕໍ່ບໍ່? ໂດຍ.
ສາຍໄຟສ່ຳກັນບໍ່ສາຍໄຟ?
ສ່ຳກັນ. ແຕ່ວ່າຍາກ.
ຍາກບໍ່? ດຽວເຈົ້າເອົາໄວ້ກໍໄດ້ ດຽວອັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳດຽວເຈົ້າຈັ່ງຫາກໍໄດ້. ດຽວຈັ່ງຄົ້ນ ມັນຢູ່ເລິກ.
ມີອ້າຍເດ້ ອ້າຍມາຢູ່ນຳແລ້ວກໍມ່ວນລະບັດນີ້.
ເຕີມແລ້ວບໍ່ບັດນີ້? ເຕີມແລ້ວບໍ່? ຍັງ ຍັງລະເອົາໄວ້. ຍັງລະເອົາໄວ້.
ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພົບເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ບຸ ບຸປ່າບຸໂຄກກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຂຶ້ນໂຄກ ໄປໂຄກບໍ່
ໄປຕາມເນາະ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ລ່ຳລາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີເນາະ.